มื้อนี้สิพาพี่น้องไปตั้งร้านขายบั้งไฟน้อยกันครับเฮาเริ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะครับพิกัดงานมื้อนี้ก็อยู่ที่บุญประเพณีอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อวานเฮาก็ได้มาทำการสำรวจ survey พื้นที่ไว้แล้วนิดหน่อยเมื่อใดที่เหมาะๆแล้วเฮาก็ทำการตั้งเต็นท์เลยมื้อนี้ก็ได้เจ้าอ้วนมาเป็นตัวซอยในการตั้งร้านบรรยากาศการตั้งร้านยามเช้านะครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาตั้งเป็นร้านแรกเลย หลังจากกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยเฮาก็สิทำการลงของนะครับพี่น้องครับบั้งไฟเฮาก็เฮ็ดมาหลายอยู่นะครับเฮาก็เริ่มทำการขนทยอยทยอยมาร้านนะครับพี่น้องใครแน่แต่มื้อนี้มีตัวซอยมานำอยู่จากนั้นเฮาก็ทำการจัดร้านให้เขาที่เขาทางตามมาด้วยการติดป้ายตักกี้ที่ดีจวดของเฮา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการจัดร้านแล้วนะครับบรรยากาศหน้าร้านเฮาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้บั้งไฟเฮาก็มีมาทุกขนาดเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่บั้งไฟกาบกล้วยทอเท่าสองหุนสี่หุนสั้นสี่หุนยาวแล้วก็ยังจะมีขนาดหกหุนมาด้วยนะครับพี่น้องครับหลังจากตั้งร้านไปบ่ทันได้ถึงสิบนาทีก็เริ่มมีพี่น้องเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันแล้วนะครับคนแรกแหกมันของเฮาก็เริ่มมาตั้งแต่เช้าเลยอย่างที่ว่านะครับมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามนะครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเห็นร้านไอ้ตั๊กกี้กันแล้วนะครับช่วงเช้านี่ยังพอไหวนะครับแต่สายมาเริ่มเอาลูกค้าบ่อยู่แล้วครับพี่น้องครับนี่ขนาดบั้งไฟบ่ทันได้ขึ้นจักบั้งนะครับพี่น้องก็หลายกันขนาดนี้แล้วเบิ่งนะพี่น้องครับเป็นตอนซ่อนครับพี่น้องอุ้ยดีใจแห้งนะครับบ่คิดว่าผลตอบรับสิดีคักปานนี้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเห็นเด็กน้อยมาลุ่มเพิ่นยานมันเบิดเพิ่นก็ซื้อไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นนำแรกๆก็กะว่าสิมาขายสบายๆแต่ตอนนี้มันกลับบ่แม่นแล้วครับพี่น้องที่เห็นต่อแถวกันยาวๆนี่ก็คือรอเอาสติกเกอร์ที่ดีจวดของเฮานะครับไอ้ตั๊กกี้จัดให้เป็นของสมนาคุณที่พากันมาอุดหนุนอ้ายเอาแบ่งกันไปคนละดวงคนละดวงเด้อบักลาเด้อบรรยากาศหน้าร้านก็ดีดีเห็นบั้งไฟขึ้นอย่างสวยสดงดงามเลยผู้คนมาเที่ยวงานกันหลายหลายพี่น้องเวลาล่วงเลยมาถึงขวบบ่ายแก่ตอนนี้บั้งไฟเฮาก็เริ่มเบาบางลงแล้วครับพี่น้องตอนมาตั้งร้านก็คิดอยู่ได้ว่ามันสิได้ขายบ่แต่ตอนหลังกลับต้องคิดว่าเฮ็ดจังไดบั้งไฟจังสิพ่อจังสิคู่พี่น้องเป็นไปแบบนั้นจริงๆครับบั้งไฟผมหมดทุกมัดทุกบั้งทุกขนาดเลยก่อนงานจบโดยซ้ำอีกผลตอบรับเกินคาดมากท้ายที่สุดผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เขามาอุดหนุนบั้งไฟตักกี้ที่ดีจวดจนหมดทุกขนาดทุกบั้งนะครับพี่น้องครับโอกาสหน้าหวังว่าสิได้มาพบพ้อกันใหม่อีกนะครับผม